ก็มาอยู่กันในละครเรื่องอะไรครับพี่พีพี
วัยมันส์พันธ์อสูรครับ
ฝากชาร์จโทรศัพท์ตรงนั้นหน่อยนะ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็จะพาทุกคน
ตรงที่ปลั๊กรีดผ้า
ไปชมบรรยากาศเบื้องหลังครับ
ไปชมกันเลยครับ
ชาร์จแล้ววางไว้แล้ว
ทุกคนเนี่ยนะครับก็กำลังแต่งตัว
กำลังแต่งหน้ากำลังจะเข้าซีนต่อไปแต่พวกเราเนี่ยนะครับถ่ายเสร็จแล้ว
ดี
และตอนนี้พวกเราก็เพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อตะกี้เลยนะครับ
ใช
พี่
่
ใช่ครับ
พวกเราเนี่ยพอถ่ายเสร็จปั๊บกะจะกลับบ้านแต่นี่บอกไว้ว่า มาให้ทุกคนชมเบื้องหลังก่อน
มาถ่ายเบื้องหลังดีกว่า
ให้ทุกคนเนี่ยได้ชมเบื้องหลังกันก่อนครับ
ครับงั้น ผมนะครับเล่นเป็นนาวิทครับแล้วพี่วีนะครับเล่นเป็นอะไรครับ
ส่วนพี่เนี่ยนะครับเล่นเป็นไวคูนครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ของผมก็เดี๋ยวจะถ่ายละครเรื่องใหม่เรื่องรักแท้นายศึกครับฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วของพี่พีพีนะครับ
ทุกวันนี้พี่ก็เป็นพิธีกรรายการพิซี่ขับอยู่นะครับติดตามดูได้
ครับฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับสวัสดีครับ